เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ARK Nordic Adventure อีกเช่นเคยครับผม ก็สำหรับโปรเจกต์นี้มีหลายคนคอมเมนต์ว่าไม่อยากให้เอาแบบตัวโหดเข้ามาเพราะว่าอยากจะให้เล่นชิลๆธรรมชาติสร้างบ้านสวยจับสัตว์ทั่วไปก็ผมก็เลยเอา mod สัตว์เทพออกไปเลยนะ แล้วก็ได้เพิ่มเติม mod เกี่ยวกับสัตว์แปลกๆนะครับเข้ามาอีกหลายตัวเลยทีเดียวเอาล่ะก็เดี๋ยววันนี้นะครับมันมีอุปกรณ์ใหม่เพิ่มมาหลายอย่างเลยเดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อน อันนี้คืออุปกรณ์ที่จะทำให้แบบเราอบอุ่นนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเวลาตอนคืนเนี่ยจะหนาวมาก ซึ่งอันเนี้ยจำเป็นมากเลยที่เราจะต้องมีไว้นะทุกคน craft ใน smithy นะครับ ส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวลองไล่หาดูก่อน นี่ไง มี เอ โอ เอ smithy อันนี้ เอ โอ เอ แคมป์ไฟ มันจะมีประโยชน์อะไรพิเศษหรือเปล่าไม่รู้นะไอ้พวกนี้ อ่าเดี๋ยวต้องลองดู เดี๋ยวตอนนี้ลองมาดูก่อนว่ามัน craft ได้เลยหรือเปล่านะครับ A O A อ่ะ craft ได้พอดี ลองมาดูเลยครับ เดี๋ยวจะวางเอาไว้เหลี่ยมตรงไหนดี โอ้โห พื้นที่แทบไม่พอเลยเว้ย ทำไปทำมาผมดูแล้วไอ้ตรงนี้มันจะเล็กเกินไปแล้วเนี่ย ขึ้นไปวางข้างบนดีกว่า <laughs> ตอนแรกกะจะเอาออกไม่เอาละ ชั้นเดียวไม่พอแล้วต้องสองชั้นแล้วครับจังหวะนี้ เอามา มาวางบนนี้ดีกว่าเว้ย นี่แหละมันจะได้พอ โอ้โห ใช้ที่เยอะมาก ทำไมโต๊ะมันใหญ่ขนาดนี้ข้างในมีอะไรบ้างเนี่ย อุ้ยข้างในอะไรเนี่ย Atlas Scorpion มันเป็น costume เหรอตัวนี้ อันนี้ก็ costume เช่นกันครับ ส่วนที่เหลือมันจะมีพวกยาด้วยนี่หว่า อะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นยารักษาโรคป่ะ แล้วก็เนื้อ เนื้อคืออะไร เนื้อจะมี fish pie โหทำยากกันเนี่ยทุกคน อาหารแบบแปลกๆ อาจจะช่วยเราแบบกินอร่อยขึ้น อ่ะตอนนี้เราเอาแบบ chitin ใส่เข้าไปก่อนดีกว่านะครับ chitin มี แล้วก็เพลเพลมี จำได้ เพิ่งเอามานะวันก่อน ใส่เรียบร้อย เดี๋ยวดูว่า costume ตัวนี้จะช่วยอะไรบ้างนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงหน้าตาจะดูสวยขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะต้องไปจับหมาป่าก่อนนะครับ แล้วก็แมงป่องด้วย โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้ลงไปด้านล่างกันดีกว่า เดี๋ยวยังมีอุปกรณ์อีกอย่างนึงที่เราต้องทำมานะครับ ก็คือแบบทอสอันใหญ่ เมื่อกี้มันบอกว่าผลิตใน smithy ทำไมไม่เห็นมีเลยวะเนี่ย ไม่เห็นต้องใช้ smithy เลย อ๋อ แต่ว่าผลิตตรงนี้ก็ไม่ได้ ใน smithy นี่ก็ไม่มี smithy มีกี่แบบวะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวดูก่อน smithy ก็ อ๋อ แสดงว่าต้องเป็น เอ โอ เอ smithy อันนี้ป่ะ แต่เมื่อกี้ผมไม่เห็นมันขึ้นเลยดิอ่ะช่างมันก่อนแล้วกัน อันไหนไม่ได้ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ฆ่าพาราซอก่อน นี่เราต้องการในนี้ครับ พวกอิเล็กทรอนิกส์ เอาละมา ฟาร์มเลยครับ ได้มา สามสิบ ผมจะผลิตเป็นเครื่อง teleporter นะครับ ขาดอะไรอีก ขาดคริสตัลนะครับ แล้วก็เหล็ก แต่เหล็กเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่ ปัญหาคือคริสตัลเนี่ยหายากมากเลยนะครับ เอาล่ะวันนี้พร้อมแล้วที่ออกเดินทาง แต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวลืมอีกอย่างหนึ่งครับ ลืม narcotic ทุกคน ได้เท่าไหร่แล้วหูได้เยอะแล้วนี่หว่า เหลือเฟือเลยทีนี้นะครับสบาย แล้วก็เมื่อกี้รู้สึกว่าอันนี้ทำไมมันศูนย์ศูนย์มันเออมันบั๊กกันเนี่ยโอ้โหค้างอยู่ที่เลขศูนย์เลยไปกันเลย ขึ้นกวางแล้วก็ผลิตนะครับลูกดอกยาสลบเตรียมไว้ก่อนได้เก้าสิบสองครับสบายมาก เดี๋ยวนี้เราจะบุกนะครับไปทางฝั่งรังบีเวอร์เหมือนเดิม วันก่อนนี่ไปเจอบีเวอร์ไอ้พวกแบบโหดๆแล้วมันจับไม่ได้ไง เอาล่ะนี่ไงอิเล็กทรอนิกส์น่าจะได้จากตัวนี้อีกตัวหนึ่งเฮ้ยตรงนี้รู้สึกว่าจะหาพวกแบบตัว tech ได้ง่ายมากเลยนะครับ ฝั่งนู้นอะไรฝั่งนู้นธรรมดานะครับไม่ใช่ตัว tech วันนี้เราจะเน้นข้ามตัว tech มีอีกเปล่า ไม่น่ามีแล้ว ถ้าเป็นไปได้ควรจะเปลี่ยนพื้นที่ได้แล้วนะครับเสียดายวันก่อน ดันแบบเสียนกไปแล้วไง ไม่งั้นก็ใช้นกบินไปได้ อ่าเดี๋ยวข้างล่างนี้แหละที่เอ้ย raptor โอ้โหสีอย่างสวยตัวนู้น ตัวนู้นโคตรสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหน่อย raptor เก่าก็ตายไปแล้วนะครับ เอาละมา รอครับ standby รอ มาป่ะไม่มาไปตีนั่นอีกบีเวอร์สู้บีเวอร์ไม่ได้หรอก raptor ส่วนใหญ่อะอ้าวล็อกไว้ก่อนไปล็อกบีเวอร์แล้วครับตอนนี้ <laughs> เพื่อนมันแม่งโมโหใหญ่วิ่งมาแล้วเนี่ยอ้าว raptor ต่อนี่โจมตีทีนี้ลูกดอก พร้อมแล้วไอตัวนั้นตายแน่เพราะมันไม่สู้ raptor ครับ raptor นี้ไม่มีปัญหาโอเคยิง ไม่น่าจะกี่ทีครับเพราะว่ามันโดนล็อกไว้อยู่อ้าวนิ่งแล้วนิ่งแล้วตอนนี้เรียบร้อยอยู่ครับทางหลังหลังเข้าโอ๊ยอะไรวะเนี่ย กวางกูชาร์จเฉยโอ้โหอะไรวะ ตอนไม่สลบมันก็ไม่ชาร์จพอสลบแล้วมันชาร์จเฉยเลย passive ก่อน โหดเกินไม่โหดอย่างนี้ลูกเออเอาไปไม่เป็นไรเว้ยอย่างนั้นเอาเพลก็ยังดี มาเอาเพลมาเพลเก็บหนัง ขอเลยนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวไปหาจับตัวใหม่ก็ได้ที่อยากจะได้เมื่อกี้ว่าสีมันสวยไง เลยเสียลูกดอกฟรีเลยเรา ฝั่งนี้ก็มีบีเวอร์อีกนะครับ แต่บีเวอร์นี่ถ้าจะเอาจริงอยากจะได้สีฟ้า สีฟ้านี่น่าจะหายากที่สุดแล้วสีเขียวนี่หาง่ายไม่เป็นไร ข้างบนเฮ้ยข้างบนก้อนเหล็กไม่ใช่เหรอเนี่ย วิเจอพอดีเลย ว้าวแจ๋ว มีแร่เหล็กแร่ทองครับแร่ทองนี่เป็น mod ใช้กับ Stargate ตีมาตีมาตีมาโอ้โหโคตรหนักเลย สดๆไม่เป็นไรเอาไปก่อนเดี๋ยวดูว่าอะไรหนักสุดวะเนี่ยน่าจะเป็นทองมั้งเนี่ยใช่ป่ะ ตอนนี้น้ำหนักเออเดี๋ยวพิมพ์เช็คก่อน นี่ไงทองน้ำหนักตั้งสามร้อยกว่าทุกคนโยนทิ้งไปก่อนยังไม่ได้ใช้หรอก อุ้ยมันออกมาเป็นก้อนทองเลยเนี่ย โอ้โหพอเห็นก้อนสวยๆอย่างนี้เสียดายเดี๋ยวฝากไอ้นี่ไว้ดีกว่าฝากกวางไว้กวางน่าจะขนได้เยอะอยู่นะครับเพราะว่าโหดพอสมควร เอาละพร้อมแล้วนะครับทีนี้เติม speed เข้าไปอีกเป็นร้อยแปดสิบเดินทางกันต่อเลย ข้างบนที่เสาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวโดดตรงนี้เลยครับไม่น่ามีปัญหาไปจ้ำไปเลย เดี๋ยวใกล้ๆถึงโดดลงอ่ะ สูตรนี้ง่ายนะไม่เจ็บหนัก เรียบร้อยแล้วเฮ้ยนี่ไม่ใช่ที่เดิมไม่ใช่เหรอวะใช่ที่เดิมปะ อ๋อที่เดิมแต่ว่าพอเก็บรังบีเวอร์ไปแล้วรังใหญ่มันหายไปเลยแล้วก็ไอตัวนี้นี่นี่นี่มันให้โพลิเมอร์ ดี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 เอามาด้วย อ่าเรียบร้อยโหได้แค่นี้เองเหรอวะเนี่ยไม่ได้โคตรน้อยเลย ถ้าได้น้อยแบบนี้ต้องฟาร์มหลายตัวนะครับเฮ้ยทุกคนรู้สึกว่าด้านหน้านี้เราจะไปกันต่อไม่ได้เลยครับตรงนี้มันต้องใช้เรือว่ะแล้วถ้าเกิดว่าใช้เรือผมมีเรืออยู่มันมี mod เรือครับมา ได้จังหวะ part นี้พอดีเลยเดี๋ยวดูว่ามีเรืออะไรบ้าง นี่มันมีโต๊ะ craft นะครับ อ๋อต้อง craft ในของมันเท่านั้นด้วย มีชุด repair ด้วยนะครับเรือมีหลายแบบนะ มี primitive fishing ด้วยนะอันนี้ ไอ้ plank sail cloth นี่มันต้องผลิตในพวกอุปกรณ์เปลี่ยนแปลงพวกนี้แน่นอน โอ้แล้วก็เรือมอเตอร์นี่ก็มีว่ะโคตรเท่ เรือชาวประมงก็มีว้าวแจ๋ว คือตอนนี้น่าจะยัง craft อะไรไม่ได้หรือเปล่าวะ อ๋อเหล็กมันยังน้อยเกินไปแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนโอเคทุกคนกลับไปที่บ้านครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่บ้านแล้วนะครับเดี๋ยวมาเอาเหล็กก่อนครับ เหล็กมีอยู่ยี่สิบเก้าครับผม จะพอหรือเปล่ากับไออุปกรณ์ผลิตนะครับนี่พอพอดี อ่ะเตรียมมาก่อนนะครับเดี๋ยวลองวางดูว่ามันต้องใช้อะไรบ้างในการผลิตเรือไปวางข้างบนแล้วกันนะครับตัวนี้ ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยอ่าไว้ด้านนี้ดีกว่า ถือว่ากันตกได้ด้วยแล้วกัน โอเคมีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อไอไฟนี่สรุปเลยเป็นของ mod อันนี้เหรอ โอ้โหผมเพิ่งรู้ว่ะเดี๋ยวใส่ flint ใส่ thatch ใส่ไม้เข้าไปก่อน แล้วก็จะมีโพลิเมอร์ครับ โพลิเมอร์มีห้าร้อยต้องใช้เยอะๆเลยโพลิเมอร์แล้วก็เหล็กนะครับ เหล็กผมมียี่สิบสี่ซีเมนต์อ่ามีอยู่พอสมควร แล้วก็ไฟเบอร์กับหนังก็ใช้อยู่ ไฟเบอร์แล้วก็หนังเออแคมป์ไฟเมื่อกี้ลืมวาง อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวลองวางแคมป์ไฟดูดิ แคมป์ไฟนี่มันดูหน้าตาแหลมดีว่ะวางไหนดีวะ ไว้ข้างนอกแล้วกัน เดี๋ยวดูว่ามันมีอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างไหมของอันนี้ อ๋อมันมีเมนูแบบเนื้อนะครับ คือเราสามารถกด craft ได้เลยก็เป็นเมนูธรรมดานี่หว่าแต่ว่า pork chop กับไอ raw beef นี่ไม่รู้ว่าเอาจากไหน น่าจะได้จากสัตว์ใหม่นะครับที่เป็น mod แน่นอน โอเคงั้นเอาไว้ก่อนเฮ้ยผมรู้สึกว่าเอ่อ mod shop ผมหายเว้ย หายไปไหนมันว่าทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูอันนี้อีกอย่างหนึ่ง stone โอเคได้แล้วนะครับ แล้วก็เหล็กมันขาดกับ plank ผมจะเอา plank จากไหนอ่ะ เอ้ย ต้องลองหาดูก่อนว่ามี plank เปล่านี่ไง plank อ๋อต้องเปลี่ยนเหล็กดิบ กับไม้นะครับเป็นมันครับผม เติมไม้ครับอีกส่วนเหล็กดิบผมมีเมื่อกี้ฟาร์มมาแล้วนิดนึง อ่ะจัดไปนี่ไงเปลี่ยนเป็น plank ได้แล้ว การ craft รอบนึงเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ โอ้ยได้รอบละหนึ่งเองเหรอ อุ้ยอย่างนี้ยากเลยดิ งั้นเดี๋ยวเอาเหล็กที่เหลือมาหลอมก่อนนะครับ มาแล้วแล้วก็เติมเหล็กเลยนะครับโอเคใส่เรียบร้อยครับเอาล่ะทีนี้ก็เตรียมเนื้อนะครับแล้วก็ออกเดินทางกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขึ้นไปจับหมากันดีกว่าทุกคน อ่าเพราะว่ายังไงตอนนี้เนี่ยเหล็กก็ไม่พออยู่แล้วนะครับกวางเริ่มหิวแล้วเอาเบอร์รี่ไม่มีกินเหรอเนี่ย เดี๋ยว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 ให้เดี๋ยวให้อ่ารอแป๊บโอเคอาหารพร้อม เราจะขึ้นเขาไปจับหมาวันนี้น่าจะพอจับได้เพราะว่าหมาวันก่อนที่มันโหดนั้นมันเป็นหมาหมอดซึ่งมันไม่สมดุลกับค่าพลังที่เราปรับนะครับในตอนนี้ ขึ้นตรงไหนได้บ้างวะเนี่ยน่าจะขึ้นด้านนี้ได้นะเฮ้ยตรงนี้ปีนได้ทุกคน ว้าวดีเลยตอนแรกนึกว่าจะขึ้นไม่ได้ซะแล้วโอ้อยู่ไทยนัทเดี๋ยวหนีดีเลยหนีสุดชีวิตเลยบ้าเอ้ยดันมากลัวอีก โอ้โหผมโคตรเกลียดอยู่ไทยนัทเลยว่ะเอ้ยอย่าขวางพี่โอ้โหเฮ้ยเฮวเฮวพี่น้องสวยแล้วกรูอบโดดหลบมาโอ้โหต้อง step นี้เลยครับไม่งั้นไม่รอด อุตส่าห์หาทางขึ้นไปได้เสือกมาเอออีก โอ้ยเรียบร้อยแล้วรอดได้ไงวะเนี่ย โคตรงงเลย นี่ชาลิโคเทเลียมอันนี้จับด้วยเบียร์ เดี๋ยวเราเปลี่ยนทิศทางแทนสเตโกเอาไหมเฮ้ยแมลงแมลงเล่นแมลงก่อนสเตโกนี่น่าจะสลบยากอยู่ เพราะว่าเป็นโมเดลใหม่แล้วนะครับอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอหมาเจอเสือโอ้โหสีม่วงก็มีสีม่วงมาจากไหนเนี่ยโอ้ อย่างเท่โอ้ด้านนู้นอะไรเนี่ยด้านนู้นในตุน เดี๋ยวต้องเลือกแล้วครับ อุ้ยคาโน่กับยูเทนัสมันลงไปด้านล่างแล้วไอเสือมันใช้โบล่าได้บอกว่าวะเนี่ย เดี๋ยวขอเสือด้วยดีกว่าเสือสวยดี มาเลยมาเลยอย่าหล่นนะมึงหล่นหล่นไปหมดเลย อะไรวะล่วงกันหมดแล้ว ไอ้บ้าโอ้โห กูต้องลงตามมึงไปไหมเนี่ยต้องลงตามแหละผมว่า เมื่อกี้ผมก็เพิ่งขึ้นมาเนี่ยมันยังโดดลงมาอีกอ่ะลงอย่างนี้เลยปุ๊บ ปลอดภัยครับผม ผมว่ากวางนี่ไม่ต้องหรอกมั้งระดับนี้ผมลุยเองก็ได้สบายเฮ้ยยายา ไหวปะเนี่ยโอ้มันไปลุมชาลิโคเทเลียมครับ งั้นเดี๋ยวเอาไอ้เสือนี่ก่อนเดี๋ยวจังหวะมันปิวนะครับน่าจะพอได้อยู่มาแล้วล็อกไว้โอเคอยู่ เวลจิบโอ้โอ้โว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 ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโคตรแรงว่ะ แรงมากว่ะแรงมากว่ะแรงมากว่ะได้ดิมาเอาตัวนู้นก่อนตัวนู้นสีสวย สีแรงๆอย่างนี้ต้องเอาครับไม่งั้นไม่ได้เพราะว่าของหายากมากโอเคระหว่างนี้ครับนะครับโบล่าไปก่อนเดี๋ยวมันหลุดอีก สุดยอดหาได้ไงวะเนี่ยไม่ธรรมดา มันจะมาจากคนที่คู่ควรเท่านั้นเรียบร้อยอยู่ครับ แสดงว่าไอ้ตัวนั้นตายแล้วใช่ไหมชาลิโคเทเลียมนะครับ เรียบร้อยแล้ว อุ้ยสวยมากเลย น่าจะเป็นเสือระดับโคตรเทพเนี่ยสีแบบนี้ไม่ใช่หาได้ง่ายๆไม่เคยเจอมาก่อนนะบอกเลยเพราะว่าไม่มี mod ด้วยนะครับตอนนี้ อ่าแล้วก็อันนี้หนีหนีตัวอะไรมา กวางตัวเมียเดี๋ยว เฮ้ยเอามาผสมพันธุ์กันได้จะได้ได้ลูกกวางนะครับสวยๆ ไปไหนไปไหน มานี่ก่อนล็อกไว้ก่อน จะไปได้ยังไงล่ะเลเวลแค่ห้าฟาดไปดิเปลืองไม่งั้นอ่ะเออตีพอดีผลิตง่ายครับ damage เราก็พอได้อยู่อ่าเรียบร้อย โอเคเมื่อกี้ตีเกินไปทีนึงแม่งตกใจสเตโก แล้วก็เดี๋ยวผมเติม damage ผมเพิ่มไปอีกดีกว่า damage เอาเท่าไหร่ดีวะสองร้อยห้าสิบ speed สักร้อยห้าสิบพอนะครับ อ่าเรียบร้อยได้แค่นี้เว้ย แล้วก็ดูดิว่ามีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมอีกไหมเนี่ย เฮ้ยมันไม่ใช่ว่ามีแต่เรือนะ มันเหมือนจะมีพวก foundation เพิ่มเติมมาอีกเพียบเลยนะครับที่อาจจะใช้ในการประกอบเรือนี่ไง lighthouse เว้ย เออ แล้วก็มีเชือกนะที่กั้นนะครับบนเรือได้ด้วยบาลงบาเรลมีหมด mod นี้ถือว่าหลายอย่างน่าสนใจครับ มี lamp post ด้วย อ่าเป็นไฟนะไม่รู้ว่าต้องต่อพวกไฟอะไรพวกนี้หรือเปล่า เออผมรู้แล้วว่าผมลืมอะไรอย่างหนึ่งผมลืม sickle ผมยังไม่ได้เตรียม sickle มาเลย แล้วก็ mammoth saddle นะอันนี้เป็นโมเดลใหม่แล้วเอาในแบบนี้มี Deinonychus ด้วยเนี่ยที่ของที่ขี่มันได้พร้อมไปหมดเลยครับ แล้วก็ Sivatherium saddle อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้ตัว mod แน่นอนหุยอยากเห็นว่ะ นี่ก็ตัวใหม่เนี่ย Carponomorph saddle ว้าวเยี่ยม ต้องหามันให้เจอ เอาละเราเติมเบอร์รี่นะให้กวางกันก่อนดีกว่าครับทุกคนใส่เข้าไปครับครึ่งหนึ่งเรียบร้อยครับผม กวางได้แล้วตัวนี้ต้องไปผลิตเองนะครับเฮ้ยแล้วก็ไอ้นี่มันลงมาพอดีเลย เดี๋ยวจับมันดีกว่าเมื่อก่อนนะไอ้ตัวนี้จับโคตรยากสมัยไม่มีโบล่าเดี๋ยวนี้ง่ายแล้วนี่แน่เรียบร้อยโยนะครับแล้วก็สักกระเบือมาฟาด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตีมันสู้มันสู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวพี่จัดการเองตัวนี้สบายเอาเรียบร้อยอยู่แล้วสลบแล้วครับ เฮ้ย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 อะไรอีกวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วเพื่อนมันไปเนี่ยเพื่อนมันมาเดี๋ยวก่อนเฮ้ยติดต้นไม้ เฮ้ยมันมันมันตุ๋ยกวางผมมานี่แล้วไอ้บ้า มึงอดอยากเหรออดอยากเหรอโอ้ what ปิวขนาดนี้เลยเหรอ สุดยอดจัดว่ะเฮ้ย โคตรไกลเลยทุกคน ไอ้นั่นไปแล้วโอเค แล้วก็เดี๋ยวเมื่อกี้ตัวเล็กมันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นี่อยู่ตรงตีนนี่มองไม่เห็นแม่ง ไปหลบในหย่อมหญ้าที่มิดชิดมาก แต่รู้สึกว่าตอนนี้มันจะมีการบอกได้นะ ว่าไอ้ตัวที่เราเทมอยู่ไหนโอเคเรียบร้อยครับนี่เลยครับผม จัดมาแล้วก็เสือเป็นไงบ้างเสือ เสือก็ได้แล้วเช่นกันนะครับทุกคน โอเคเรากลับกันดีกว่านะครับวันนี้เราได้หลายตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปหาตัวใหม่ๆบ้างแต่ตัวใหม่ๆจะต้องรอก่อนกว่ามันจะเกิด ไปทีมงานมา ทีนี้พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมึงลงไปก่อน <laughs> กูไม่นำพวกมึงลงไปก่อนเลย ไวๆหน่อยไม่ได้เหรอวิ่งดิ ไม่วิ่งด้วยแม่งเอ้ยทำไมไปเรื่อยจังวะเนี่ย ดูดิมันจะลงไปท่าไหนนี่มันเดินเรื่อยจัง นิ่งมากครับเอาเสือค่อยๆโดด ไปแล้วไปแล้วเสือไปแล้วครับตอนนี้ โอ้โหโคตรชิล อ่ะงั้นเดี๋ยวให้มันตามเราดีกว่าบางทีมันอาจจะเออนะครับนี่กระโดดลงมาแบบนี้โว้ยมันถึงจะมัน อ่าแล้วโอ้โอ้ด้านหน้าสวยแล้วสวยแล้วครับงานนี้จังหวะเผลอจังหวะเผลอหวดก่อน มาดิ นี่ชุดที่ลงมาเมื่อกี้ป่ะโหกวางผม damage โหดจังวะ จริงๆ หกพัน มันก็ไม่น่าจะแรงขนาดนี้นี่หว่าโคตรแรงทุกคน เดี๋ยวเอาปอดมันมาด้วยวันก่อนไม่ได้อ่านนะมันคือปอดพอดีไปอ่านคอมเมนต์เจออ่ะต้องเก็บปอดปอดมันน่าจะใช้ประโยชน์ได้อยู่ทุกคน อ่าไปกลับบ้าน น่าจะเป็นด้านนี้นะครับบ้านเรา เส้นทางสะดวกนั่นไงเห็นศาลาของเราแล้วนะครับ ทีมงานมาพร้อม ส่วน mod shop หายจ่อยเลยน่าจะมีตัวมาตีหรือมาอยู่ใกล้ๆระหว่างเราไม่อยู่มาเลยหายแน่นอน เอาละที่เหลือรอนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องเตรียมที่ขี่เสือมาก่อนเพราะอยากขี่เสือมากเอาละเรียนรู้ engram มาพร้อมนะครับแล้วก็อุปกรณ์เดี๋ยวดูว่าขาดอะไรบ้าง ขาดเหล็กยี่สิบ เหล็กน่าจะใส่ไปข้างบนแล้วนี่หว่า อ่ะงั้นเดี๋ยวเอาในนี้โอ้ได้มาอีกสองร้อยกว่าทุกคน ที่เหลือก็ให้มันหลอมไปครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งนะครับแบ่งในนี้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ saber tooth อยู่ตรงนี้แล้วก็ของกวางนะครับเอามาอีกอันหนึ่ง ใช้กับตัวนู้นแล้วก็เคียวโอเค ทีนี้ก็น่าจะเพียบพร้อมแล้วอุปกรณ์ เดี๋ยวรอ craft โคตรนานนะครับอ่ะเสือได้แล้วเดี๋ยวรอกวางรออะไรอีกน่าจะนานพอสมควร ขึ้นมาจัดเตรียมอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับในนี้ก่อนดีกว่า ในนี้นี่มี lighthouse เพิ่มนะครับที่สามารถผลิตได้ เติม ingot เข้าไปอีก อ่าแล้วก็ lamp post ขาดอะไรเนี่ยขาดคริสตัลคริสตัลผมไม่มี แล้วก็ไฟเอามานะครับกับอันนี้เป็นกล่องขนาดกลาง ส่วนนี้เป็น concrete divider ใช้ทำอะไรบ้างไม่รู้อ่ะ craft ไปก่อนแล้วกัน ถ้าอยากจะได้เรือจริงๆมันต้องมี inboard motor อันนี้เรือใหญ่เลยนะครับส่วนเรือเล็กเรือเล็กอันไหน อันนี้ก็เรือเหมือนกัน อันนี้ใช้ sail coat อีกสองเอ้ยอันนี้ผลิตง่ายนะ ส่วนอันนี้ต้องใช้ outboard outboard ก็คืออันนี้โอ้โหผสมแก๊สโซลีน ไอเรือใหญ่นี่น่าจะได้ง่ายกว่าเดี๋ยวลอง inboard motor ก่อน inboard motor อยู่ไหนนี่อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยก็ใช้อุปกรณ์พอสมควรนี่หว่า แต่ถามว่ายากไหมไม่ค่อยยากแต่ประเด็นคือเราไม่มีน้ำมันกับ electronical โอ้ยทุยอะไรของกูเนี่ยลิ้นพันไปหมดแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราขายก็คือ sail coat ตัวนี้ใช้ไข่ไดโนเสาร์ห้าบ้าทำไมมันต้องมาใช้ไข่ไดโนเสาร์ด้วยวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันอะแต่ว่าเดี๋ยวเอาของที่มีแล้วนะครับออกไปใช้ก่อนทุกคนตอนนี้ แล้วก็มาเช็คอุปกรณ์ว่าเราต้องติดตั้งอะไรบ้าง อ๋อไอ concrete divider อันนี้จริงๆแล้วเราไม่ต้องใช้นี่หว่า อ๋อแต่มันวางได้นี่ คล้ายๆกับเป็นพวก barricade นะครับ โอ้ยสวยอยู่ วิ texture เนียนกริบเลยทุกคน โอ้โหทำดีใช้ได้ว่ะ ตอนแรกนึกว่าจะทำมาชุยๆแต่ว่าทำมาสวยเลยทีเดียวครับ แล้วก็มีไฟครับอันนี้ติดตั้งกับผนังได้ เดี๋ยวลองมาติดกับเสาด้านล่างนี้ดู เพื่อจะให้บรรยากาศที่แบบว่านุ่มลึกขึ้น อ่านะครับ ติดไปแล้วครับ มันเปิดยังวะเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวลองดูก่อนดิ น่าจะยังไม่ได้เปิด อ่ะเติมไม้ดู อ่า light lantern ครับ โว้อย่างสว่าง ทีนี้ตรงนี้ก็แบบว่าไม่มืดมิดอีกต่อไปนะครับ เวลายามค่ำคืน step ต่อไปนะครับ lighthouse โอ้ใหญ่มาก โคตรใหญ่มาก วางตรงไหนได้บ้างใน lighthouse มันต้องใช้ snap point ด้วยเหรอ ผมไม่รู้ว่ามันจะวางยังไงทุกคน อ๋อ ต้องวางบน foundation ว่ะ เราต้องมีโครงสร้างให้มันนะ โอเค งั้นเตรียม foundation ก่อนนะครับ วันนี้ผมจะผลิต lighthouse ครับ foundation อยู่นี้ อ่ะ เตรียมมา น่าต้องใช้ประมาณ เก้า เพราะของเก่าเรามี เก้า ไม่พอและขาดไม้ในการผลิตเพิ่มเติม เดี๋ยวเอาที่กวางครับ กวางมีเยอะอยู่แล้ว โอเค งั้นเหลือเฟือแน่นอน เตรียมมาเพิ่มเลยนะครับ ทีนี้ อ่า เรียบร้อยประมาณนี้แล้วก็ไม้ อ่าแบ่งออกไปบ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวเดินไม่ไหวนะครับ โอเค ตรงไหนเป็นจุด lighthouse ดี ปกติ lighthouse เนี่ยเขาจะเรียกว่าประภาคารมันจะอยู่ริมทะเลอยู่แล้ว ผมรู้แล้วว่าจะไปวางตรงไหน โอเคใส่ที่กี่กวางก่อนมันจะได้เพิ่มพลังป้องกันได้ แล้วก็เติมเลือดมันไปอีก เลือดมันเยอะๆหน่อยนะครับ น้ำหนงน้ำหนักใส่เข้าไป อ่ะ ประมาณนี้ก่อน แล้วก็เสือต่อเลยครับ เสือตัวนี้น่าจะชื่อว่าบูไดมอนด์ครับ โอ้โห ชื่อเท่ไหม น่าจะเท่แหละ โอเค เติมเลือด น้ำหนัก damage speed stamina ครับ แบบ balance เรียบร้อย ทีนี้ใส่ชื่อเลยครับ บูไดมอนด์ <laughs> ยังกับแบบว่าเพชรที่อยู่ในไททานิก ไปกันเลย ไปหาที่วาง lighthouse สวยๆ จริงๆจะวางตรงนี้ก็ได้ แต่มันไม่สวยไง มันไม่สมจริงครับ lighthouse มันต้องอยู่ริมๆเลย ริมๆน้ำเลย นี่แหละผมจะมาวางตรงริมน้ำตกตรงนี้แหละ หวังว่าคงจะวางได้นะเว้ย เอาละมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่า เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บู ไอ้บูไดมอนด์อย่าทิ้งกู ช่วยกูก่อน ช่วยกูก่อนเร็ว โอ้โหโอ้ย โอ้ย โอ้ย ไหวไหมเนี่ย ไหวอยู่ โอ้โห เกือบไปแล้ว เมื่อกี้ต้องวางของทิ้งไปเลย จังหวะมันค้างพอดี เดี๋ยวน่าจะหยิบได้อยู่ โอ้โห มันไปตามไอ้ตัวกวางลืมเลยครับ อ่ะ เก็บคืนได้ เพราะเพิ่งวางครับ ไม่เป็นไร มันจะมีระยะเวลาที่เราจะเก็บคืนได้อยู่ เอาละ ทีนี้วางนะครับ โครงสร้างของ lighthouse ไว้ตรงนี้เลย อ่ามันจะได้อยู่ริมน้ำแบบสมจริงเว้ย พอปะเนี่ยแค่นี้ คือผมไม่แน่ใจว่าแค่นี้พอหรือเปล่ามันวางได้แค่นี้ว่ะ พื้นที่มันต่ำ lighthouse ไว้ที่เลขสามก่อนแล้วกัน พอไปเนี่ยไม่น่าพอนะ ไม่พอแน่นอนไม่พอเก็บครับ เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนอ๋อนี่นี่ตรงนี้ได้แน่นอนเนี่ย อ่าอยู่บนนี้เลยบนนี้ชัวร์ได้ชัวร์ เออนี่ได้ป่ะตรงนี้ตรงนี้ขาดเว้ย โอ้โห เดี๋ยวไม่ได้แล้วกูเปลี่ยนอีกแล้วกู เอามาตรงนี้ต่อ กูจะต้องวางมึงให้ได้ในวันนี้ ลงไป ลงไป อ่าโอเคเรียบร้อย นี่ไงได้แล้วครับทุกคนครับ มันต้องใช้บล็อกทั้งหมดนะครับเก้าล็อกนี่นี่นี่เมื่อกี้มันขึ้นมาแล้ว มันวางยากวางเย็นอย่างนี้ปะเนี่ย โอเคเรียบร้อยทุกคนครับ lighthouse ของเรา สวยแจ๋ว อ๋อจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันจะเลยมาตรงนี้หน่อยนึง เนี่ยเราต้องเติมไปอีกนะครับทุกคน ตรงนี้ก็ไม่ได้คือมันติดว่ะมันเก็บได้ป่ะ lighthouse อ๋อมันเก็บได้อยู่นี่ว่ะเดี๋ยวเราลองเติมไปก่อนตอนยังไม่ได้วาง นะครับเผื่อจะช่วยเติมส่วนที่ขาดได้เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็วางใหม่นะครับผมคิดว่าการใช้ foundation เนี่ยค่อนข้างใช้ใหญ่เลยนะครับเพื่อให้มันสมบูรณ์เนี่ยประมาณนี้คือพอดีด้านในอะไรได้หมดนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเรา demolish ไปเลยดีกว่า อ่ะ demolish ได้เรียบร้อยเก็บไม้หมดแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำ ramp นะครับเพื่อขึ้นไปข้างบน เอาไว้แบบมาตรวจการนะเฝ้าน้ำตกเฮ้ยจำเป็นที่กูต้องเฝ้าไหมน้ำตกเนี่ยพูดเล่นไปงั้นแหละครับเอาสวยๆมาลองของใหม่แค่นั้นเอง ramp เรานะพลามาก่อน อ่าเราจะได้เดินขึ้นตรงนี้ได้ วาง ramp ได้ไหมเนี่ย คือถ้าเกิดว่ามันไม่ให้วาง ramp เนี่ยทางเดียวที่จะแก้ได้ก็คือเราจะต้องทำการผลิตนะครับโอโซเป็น mod โอโซมาน่าจะได้ อ่ะตอนนี้ผมเติมฐานอะไรนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะลองลง ramp ไปดูใหม่ดิ เผื่อจะได้ อ่าลองดูได้ไหมไม่ได้ก็คือมันตื้นเกินไปไงโอเคครับทุกคนครับงั้นก็เอาเป็นว่ายังไงใน part นี้นะครับเดี๋ยวจบทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจครับกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ